วันนี้จะมา กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ใช่ ว่ากดติดตามก็ได้กดไลค์กดแชร์ ตอนเยอะๆไปเลย อย่างแรกเลยก็ต้องเข้ามาหมุนหมุนหมุน เล่นก่อน โอ้ นี่คือ อะไรกันจะมา แต่งรูปนี้กันในเวลาเดียวกันนั่นก็คือ ก็ต้อง แต่งรูปนี้ให้มันสวยๆหน่อยฮะทำไอ้แดงมากเลย ไอ้แดงที่มันอยู่ในเรื่อง เดี๋ยวขอสร้างตัวละครใหม่แป๊บหนึ่งเนาะ เลิกเลยเดี๋ยวขอ รูปไปเกาอยู่ไหนวะ เออนี่ไง เอาไปเกาไปพบไปห้าวไปพบไปฮีไปเล่นเพลงซ่องไปเล่นไปห้าวพบไปเกาใช่แล้วไปพบไปเกาโอ้ไม่เหมือนเลย แต่ว่าพบไปเกาเปลี่ยนใหม่ ครับ ครบ วันนี้จะมา มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว อัปเดตใหม่นั่นก็คือความปืนนั่นเอง ของคืนมินิกันดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเสียงแป๊บ เปิดเสียงมาแล้วเปิดเสียงมาแล้ว เปิดเสียงมาแล้ว ดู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  ดู ดู เดี๋ยวตั้งตัวละครมาตัวหนึ่งนี่ก็ชื่อว่า ในนี้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดไว้แล้วนี่ ใส่นี่ก็ใส่ โอเค ยก อ้ายจริงๆนะ คือประมาณนี้ใช่เมื่อกี้ ถ้างั้นขอนี่ก่อนก็นี่ก็เรียกว่า เอามู ก็เอากระปุกเขาออกมา เอาอันนี้มาแล้วก็มาใส่ตรงนี้แล้วก็โอเคต้องใส่ตรงนี้ แล้วก็นี่แล้วก็เอาออกตรงนี้อันนี้ออกแล้วก็เอาอันนี้มา ก็อันนี้ ก็ ไปใส่ ก็ไป ทับอันนี้ ก็ได้ ตัวละครใหม่มาแล้วนี่คือตัวละครใหม่ที่ พวกไหน หายากที่สุดในโลก ทำไม ฮะ ฮะ จบเพียงแค่นี้แหละ ไว้ละ โอ้โห